อย่างตีกันเงี้ยเขาทำไงฮะ
ก็ส่งไปขังเดี่ยวเลย
อ๋อ
ขึ้นไปข้างบน
คุณสมบูรณ์เคยโดนไหมฮะ
ผมไม่เคยโดนฮะ
เคยมีคนโดนแล้วมาเล่าให้ฟังหรือมีใครเล่ากันไหมฮะว่าขังเดียวเป็นไง
ฮะฮะฮะ ฮะเขามาเล่าให้ฟัง
เป็นยังไงครับขังเดียวเป็นไงครับ
ก็คืออยู่แต่ในห้อง ก็มีเตียงมีเหมือนกันหมด แต่ว่าอาบน้ำในตัว มีห้องอาบน้ำในตัว คือไม่ได้ออกไปไหนแล้วถึงเวลาอาหาร
อยู่ในห้องขนาดประมาณ
เท่ากันฮะ 2 คูณ
2 คูณ 4
4 เท่ากันแต่ว่าอยู่คน
แต่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมีห้อง
เดียว
ไม่
อาบน้ำในตัว
ฮะ
ไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกไปเดินไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ออกฮะไม่ได้ออก ถึงเวลาเขามีคนมาเสิร์ฟอาหารให้
อืม
ผู้คุมเอาอาหารมาแต่ว่าไม่ได้โทรศัพท์
สบายขึ้นอีก
ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้โทรศัพท์ ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่แต่ในห้อง
อ่าฮะนอนเนี่ยนะอ่าฮะอยู่แต่ในห้องนั้น
นานแค่ไหนครับสมมติตีกันที
ประมาณ1 เดือนฮะ
โอ้โหบ้าเลยนะ
อืม
ก็ประมาณ
อยู่อย่างนั้น1 เดือนเลยไม่ต้องออกมาเลย
หนึ่งเดือนฮะหนึ่งเดือน
ค่ะ
โอ้โห
ถามจริงๆในคุกมีมาเฟียไหมมีคนที่มีอิทธิพล
ผม
เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อะไรอย่างนั้นน่ะ
มันไม่มีฮะไม่มี
มีคนที่แบบมีอำนาจมาสั่งให้เราทำอืม
มีแบ่งเป็นแก๊งสีผิวอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ที่นู่นที่คุณเจอนี่ไม่มี
ไม่มี
ค่ะมีการล่วงเกินทางเพศแบบที่เรากลัวกันไหมคะ
<laughs> อันนี้ก็โดนถามมากเลยครับเพื่อนๆไม่มีห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำอาบรวมกันหมดไหมฮะ
ส่วนตัว
เป็นช่อง
ช่องมีประตูแบบครึ่งตัวปิด
เออ
ฮะ
มีไหมคะ
ไม่มีครับที่ว่าแบบในคุก
หรือมีแล้วคุณไม่เจอไม่โดน
เออ
ผมว่าเขาแยกไปนะเพราะตอนเข้าไปเนี่ยเขาจะให้กรอกว่าเป็น homosexual ไหมเป็นอะไรไหม
อ๋อมีให้กรอกด้วยเหรอฮะ
มีให้กรอกเขาต้องถามเราอ่ะ เขาคงแยกไปนะเขาคงกลัวเหมือนกันเขาคงแยกไปอ่ะ ฮะ
กลัวเป็นแล้วไม่กรอกอะดิฮะ
สงสัยมันก็มีหลงมานะที่แบบเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มีเกย์มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีฮะมี
อ่าฮะ
แต่ว่าเขา
เขาก็อยู่ของเขาไม่มายุ่งกับใคร
ก็ต้องเหนียมเหนียมกลัวๆ
อ่า
ค่ะ
แบบในหนังนะแต่ถ้าอย่างในหนังมาข่มขืนอะไรเงี้ยไม่มีครับ
อืม อืม
อืม
ฮะ
มีการติดต่อกับญาติพี่น้องหรือเปล่าคะ
ก็ติดต่อทางจดหมายกับโทรศัพท์สองอย่าง
ค่ะ ค่ะติดต่อมาถึงใครคะที่เมืองไทย
แม่ครับ
อืมเขียนจดหมายมา
แล้วก็ภรรยาฮะ
ค่ะ
ใครส่งให้ใครก่อนเขียนมาบอกแม่ก่อน
ผมเขียนไปบอกแม่ก่อน
อืม
คือแม่เขารู้แล้วเพราะว่าผมให้เพื่อนที่ไมอามี่โทรศัพท์กลับไปบอกแม่
ตกใจแย่เลยสิครับคุณแม่
เขาคงเป็นลมไปเลยฮะ
อืม
อืม
แล้วก็เขียนจดหมายคุยกัน
เราเขียนไปคุณแม่ก็ตอบมาอืม
ก็พยายามอธิบายให้แม่เข้าใจว่า คุกไม่ใช่อย่างในหนังนะ
อืม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเป็นห่วง
คืออยากให้เขาสบายใจ
อยากให้เขาสบายใจ
แต่จริงๆคุณไม่ได้สบายเท่าไหร่หรอกคุณก็เครียด
ก็ไม่สบายก็เครียดนะฮะ
นี่คือจดหมายที่คุณ บางส่วนที่คุณสมบูรณ์เขียนหาคุณแม่เขียนบ่อยขนาดไหนครับ
ครับผม อาทิตย์ละหนึ่งฉบับ
อาทิตย์ละ1ฉบับแล้วคุณแม่เขียนตอบขนาดไหนครับ
ฮะ อาทิตย์ละ3 ฉบับ
คุณแม่เขียนมาเยอะกว่า
คุณแม่เขียนวันเว้นวันเลย
อ่านจดหมายคุณแม่แล้วเป็นยังไงครับ
ฉบับแรกร้องไห้เลยฮะ คือแบบอ่านจบแล้ว ปิดห้องเลยฮะร้องไห้แบบร้องดังๆไปเลย ร้องจริงๆแบบร้องแบบมีน้ำตา
ตั้งแต่โดนจับไม่เคยร้องเลย
ไม่เคยร้องเลยแบบคือแค่ซึมๆเศร้าๆแต่พออ่านจดหมายแม่ปุ๊บร้องเลย
อืม
แบบโหแบบทำไมต้องทำให้แม่เสียใจขนาดนี้อะไรแบบ โมโหตัวเองอ่ะแบบไม่น่าต้องมา อะไรอย่างนี้เลยฮะ
แล้วคุณแม่เข้าใจไหมคะว่าที่เราต้องเข้าไปติดคุกนั่นเราโดนข้อหาเราทำอะไรผิดคะ
แม่ผมเข้าใจฮะ
ค่ะ
ว่า
ผมไม่แน่ใจว่าฉบับนี้ฉบับแรกหรือเปล่าของคุณแม่
ใช่ครับฉบับแรก
ผมอ่านนิดนึงนะครับ
ฮะ
ลูกรักของแม่ แม่รู้ข่าวของลูกแล้วด้วยความเป็นห่วงลูกมากแม่ทุกข์เหลือเกินในชีวิตแม่ไม่เคยทุกข์อะไรมากเท่านี้เลย แม่เคยทุกข์มากเมื่อครั้ง คงญาตินะครับตายแล้วก็ คนนู้นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันทรมานมากพ่อแม่เสียใจไม่ใช่เรื่องลูกทำแต่พ่อแม่เสียใจเพราะ ช่วยอะไรลูกไม่ได้
อืม
แม่ร้องไห้ทุกข์ทรมานใจมากทำอย่างไรก็จะมาหาลูกทำอย่างไรจะมาหาลูกได้ แม่คิดถึงตลอดเวลานอนไม่หลับตื่นมาก็นึกถึงแต่ลูกอยากให้มันเป็นแค่ความฝันแต่มันก็เป็นความจริง คิดไปต่างๆนานาว่าลูกอยู่ในนั้นจะโดนใครรังแกหรือเปล่า นึกถึงตอนโดนจับจะเป็นอย่างไรพ่อก็เศร้าใจเป็นห่วงร้องไห้ กัน ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็แสดงความรู้สึก
ที่เขาพูดกันว่าน้ำตาเป็นสายเลือดนั้นมันมีจริงก็คราวนี้แหละ
ฮะ
อืม
แสดงว่า คุณแม่เองผมว่าจะทรมานกว่าคุณอีกนะฮะ
ใช่ครับทรมานมาก
ทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
ครับ
อยู่ในนั้น13เดือนที่แบบคิดแล้วคิดว่าทุกข์สุดๆท้อสุดๆท้อแท้กับชีวิตนี่ถึงขนาดไหนคะ
ก็คือวันแรกๆอ่ะที่อยากฆ่าตัวตายอ่ะกับวันที่ทนายเขาบอกว่าขอเลื่อนวันพิพากษา กับ ช่วงหลังๆมาอยู่ที่ตม.เนี่ย ที่โดนขังอยู่
เวลาคุณรู้สึกแย่คุณทำไง
สวดมนต์
สวดมนต์
นั่งสมาธิ
สวดมนต์ศาสนาพุทธนับถือศาสนาพุทธใช่ไหมครับสวดมนต์ภาษาไทยเนี่ยนะฮะบาลีเนี่ยนะ
ครับผม ครับผม ฮะ ก็นั่งสมาธิแล้วอยู่เงียบๆหาอะไรทำเขียนจดหมายเขียนอะไรเงี้ย
ต้องไปขึ้นศาลไปพบทนายไปพบตำรวจให้ปากคำ ยังไงบ้างคะ
ช่วงแรกๆนี่ไม่มีช่วงแรกๆนี่โดนจับเดือนตุลาจนถึงเดือน เมษานี่ไม่ได้ติดต่อใครเลย
ตุลาถึงเมษาไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกับ
ไม่มี คือท่าน
ช่วงแรกเหรอฮะ
ใครเลย
ช่วงแรกๆนี่ไม่มีใครมาเลยฮะทนายก็นานๆมาครั้งหนึ่ง คือแบบเงียบหายไปเลยอ่ะคือเหมือนคล้ายแบบ เขาเรียกดองไว้อะดองคดีเอาไว้
อืม
ไม่มาไม่มีใครมาเลยฮะ
ค่ะ
มันทรมานตอนนั้นช่วงที่ทรมานที่สุดคือเราไม่รู้ว่าจะเอายังไงคือผมบอกกับทนายว่า ไอ้สิ่งที่ผมทำถ้ามันผิดนะ ผมยอมรับผิดแล้วก็เอาโทษมาให้ผมเลยดีกว่าจะให้ผมติด
ให้ผมรู้ว่าผมจะอยู่ยังไง
จะติดผมจะให้ผมติดเท่าไหร่บอกมาเลยดีกว่ามันทรมานจิตใจอ่ะถ้ายังให้เราติด5 ปี มันก็ยังรู้ว่าอีก5 ปีได้ออกนะ
แต่อันนี้ไม่รู้อะไรไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยว่าไม่รู้จะติดยังไงไม่รู้จะ ได้ปล่อยตัวเมื่อไหร่จะได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ไม่รู้เลย
อืม
อืม
จนเมษาสิ้นเดือนประมาณปลายเดือน เขาถึงมาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดือนพฤษภานี่ขึ้นศาลรับสารภาพได้แล้ว
ตกลงคุณขึ้นศาลเดือนพฤษภา
พฤษภา
แล้วก็รับสารภาพว่า
สิ่งที่ทำเนี่ย
ทำจริงขับรถไปส่งเขาจริง
ทำจริงฮะ ทำจริง
แล้วเขาตัดสินว่าไงครับ
เขาก็นัดว่าเดือน กรกฎาคม20นัดมาฟังคำตัดสิน
ครับ
ผมก็นั่งนับวันนับวันนับวัน แบบขีดแบบ
เหมือนในหนังเลย
นับโทษในหนังอ่ะ5แล้วก็ขีดที
อ่า
นับไปนับมาจนเหลืออีกเดือนนึงจะได้ตุลากรกฎานี่คือมั่นใจแล้วว่าจะต้องได้กลับแน่
ครับ ครับ
ก็คือลองขึ้นศาลแล้ว ศาลต้องแบบลดโทษแบบโทษนี่คือหมดกัน
เพราะเรารับสารภาพด้วย
อืม
ฮะเหลืออีกเดือนหนึ่งทนายส่งจดหมายมาเลยบอกขอเลื่อนเป็น
ค่ะ
กันยายน
อืม
โหตอนนั้นแบบ วูบไปเลย คือแบบความหวังพังทลายไปเลยตอนนั้น
อืม
คือนัดฟังอีกทีกันยาก็ต้องรอไปอีก 3-4 เดือน
ก็อยู่ไปอีก
ก็อยู่ไปอีกอยู่ชีวิตเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
อืม
กรกฎาก็พอขึ้นศาลผู้พิพากษาก็ตัดสินว่าที่อยู่มาก็คือหายกันไป
ที่อยู่มาครบแล้วสำหรับบทลงโทษ
ครบแล้วสำหรับบทลงโทษ
มีอะไรที่ได้เป็นที่ระลึกจากในคุกบ้างคะ
souvenir เหรอฮะมีถามถึง souvenir
ซูเวเนียร์
มีนาฬิกาฮะก็
อันไหนเรือนี้เหรอคะ
เรือนนี้ครับซื้อ
มันมีความหมายอะไรคะ
ซื้อจากสหกรณ์ในนั้น
ครับผมแต่ว่ามีความหมายคือเขาจะ
ขอโทษนะครับ
ระบุนำเลขประจำตัวของผมไว้
คือนาฬิกาก็ทั่วไปเมืองไทยก็มีขายนะฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ยี่ห้อนี้แล้วก็มีเลขประจำตัวเขาสลักไว้
อ่าฮะ สลักไว้
ทำไมเขาต้องสลักไว้ให้
กลัวคนขโมย
ไม่รู้จะเห็นว่านะฮะ มีผลกับการนับเวลาไหมว่าฉันอยู่มานานแค่ไหนวันนี้มันกี่โมงแล้ววันนี้มันที่เท่าไหร่มีไหมฮะนาฬิกานี่มีความหมายเลย
มีฮะ มีเวลาเที่ยงคืนมันจะเปลี่ยนวัน
อืม
อ๋อ
เที่ยง
อ่าอีก
ผ่านไปอีก
คืนผ่าน
วัน
หนึ่งวันแล้ว
มาอีกหนึ่งวันแล้ว
อืม
แสดงว่าคุณรู้สึกว่าวันหนึ่งมันยาวนานมาก
จะคิด นานฮะ
กว่าจะเปลี่ยนวันทีเป็น
โอ้โห วันนึงแบบทรมานมากกว่าจะผ่านไปแต่ละวันละวันละวันนะ
เคยคิดไหมคะว่าถ้าเราได้ออกมาจากคุกวันแรกเนี่ยเราจะทำอะไร
อยากไป กราบพ่อกราบแม่
อยากกลับมาหาแม่หาพ่อ
อยากไปกราบเท้าพ่อกับแม่ ก็หาครอบครัว แต่ว่าไม่คิดเรื่องเที่ยวเตะ
ไม่เคยคิดเลยไม่ใช่ว่าออกจากคุกได้ฉันจะเที่ยวไม่เลย
ไม่เคย ไม่เลยไม่เคยคิดว่าจะเที่ยว
จนวันนี้มา2 อาทิตย์แล้วยิ่งไม่อยากไม่ได้อยาก
ยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะ
ฮะแล้วอยากไปไหมฮะ
ไม่อยากยังเฉยยังไม่อยากไปตอนนี้ยังอยากจะอยู่ กลัว
อืม
กลัวจะเจอสิ่งไม่ดีอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิด ยิ่งเป็นคนใจอ่อนๆอย่างนี้ด้วยแบบไม่อยู่อย่างนี้ดีกว่า กลับบ้านดีกว่าจะได้ไม่ต้องอยู่กับพี่น้องดีกว่า
อืม
อยู่พ่อแม่พี่น้องครอบครัวดีกว่า
คงได้บทเรียนได้อะไร บุคลิกเปลี่ยนไปไหมครับเอางี้ก่อน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเลยฮะ
ฮะ
จากเดิมเป็นยังไงครับ
จากเดิมนี่แบบทะเลถลาย เรื่อยเปื่อยไม่ตรงเวลาไม่อยู่นอกกรอบมั่งนอกอะไรมั่ง
อ่า ชอบเที่ยวเตร่เฮฮา
ก็ ชอบเที่ยวเตะเฮฮาแบบชอบมีน้ำใจกับคนอื่น
<laughs> เดี๋ยวยังไงชอบมีน้ำใจ
คือแบบชอบช่วยเหลือผู้อื่นอ่ะ
อ่า
คือเขาให้ไปนู่นก็ไปไปช่วยย้ายบ้านเอาไป
อ่า
ไปช่วยขับรถส่งคนก็ไป
ก็ไปให้ไปไหนก็ไป
อืม
พอออกมานี่บอกคิดแล้วโห ไม่เอาแล้วไม่ช่วยใครแล้วถ้าจะช่วยนี่คือ ขอดูก่อนว่าพฤติกรรมยังไง ต้องไต่ตองว่า
อ๋อกลายเป็นคนคิดมาก
ใครเป็นคนคิดมากกลายเป็นคนที่แบบ
ฮะ
ท่วนถี่ขึ้นไต่ตองขึ้น
แล้วสงบขึ้นเหรอฮะ
สงบขึ้น
ยังไงฮะเดี๋ยวนี้ไม่เที่ยวเตร่เฮฮาเลย
คือมันอยู่ใน ไม่ครับคือเขาแบบถ้าอยู่คนเดียวดีกว่านะ คือแบบถ้าไปเห็นแสงสีอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อ๋อ
มันเสียงดังมันยังไงอย่างเงี้ย เราอยู่ชินๆอย่างนั้นมันเงียบๆอ่ะฮะ
มันคงจะชินเนาะอยู่ในคุกมันเงียบๆใช่ไหมคะ
อย่างงี้ก็ไป
ชอบสันโดษ
ขาย ชอบสันโดษขายของเสร็จกลับบ้าน
อืมทุกวันนี้ทำงานอะไรฮะที่เมืองไทย
ขายค้าขายฮะ
ค้าขาย
ฮะ
ขายเสร็จกลับบ้านไม่เที่ยวไม่เตะไม่อะไรละ
ขายไม่เอาไม่เลย
อืม
แต่เพื่อนจะชวนไปกินข้าวบอกยังอะยังไม่ไปตอนนี้
นี่ถ้าคุณย้อนมี time machine นะคุณไปเจอคุณสมบูรณ์ตอนที่จะไปอเมริกาคุณจะบอกอะไรเขา
จะบอกว่า
ไปให้ระวังหรืออย่าไปเลย
อย่าไปเลย
ขนาดนั้นเลยฮะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยอย่าไปเลย
เมืองไทยลำบากนะตอนนั้นคุณสมบูรณ์กำลังไม่สบายใจกับงานโรงแรม
แล้วก็อยากจะเตือนพี่น้องคนไทยที่ในต่างแดนฮะว่าให้สนใจศึกษากฎหมายของประเทศที่เขาอยู่
ครับผมว่าอันนี้สำคัญครับไหนอยากจะเตือนอะไรยังไงลองบอกสิครับ
ฮะ ฮะ คือแบบการเคารพกฎหมายศึกษาเรื่องในแง่กฎหมายว่าไอ้สิ่งที่เราทำที่เราเนี่ย มันถูกหรือผิดถ้าผิดก็เลิกทำซะ
ครับ
เพราะผมคิดว่าคนที่ทำลักษณะผมยังมีอยู่
อืม
อีกเยอะ
และโดยที่ไม่รู้ด้วย
<laughs> เออ
คล้ายๆอย่างผมเนี่ยเขาคิดว่าเขาเป็นแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันผิดนะ
เขาวาน อืมครับก็เช่นกันในประเทศไทยด้วยบางคนทำอะไรแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก
ฮะฮะฮะ
บางทีไอ้คำว่าไม่เป็นไรหรอกมากเกินไปก็
ใช่
อันตรายได้
ใช่ครับครับ
นะครับ
ฮะ
ขอบคุณครับคุณสมบูรณ์ครับที่อุตส่าห์มาเล่าเรื่องต่างๆให้เราฟังผมเชื่อว่าเรื่องร้ายคงผ่านไปแล้วต่อไปด้วยกำลังใจด้วยสิ่งที่ได้เจอมาคงจะ
ครับ ฮะ ครับผม
ต่อไปนี้เจอแต่เรื่องดีๆแล้วมีความขยันขันแข็งมีความตั้งใจดีๆไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อะไรด้วย
ฮะ ฮะ ครับผม ฮะ
นะครับขอให้มีความสุขกับชีวิตที่เหลือในประเทศไทยด้วย
ฮะ ขอบคุณครับ
<laughs> นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ